เอาใจเขาให้อยู่หมัดยังไงตั้งแต่เดทแรกหลายคนนะคะอาจจะไปถึง progress ที่ได้รับนัดจากผู้ชายเพื่อที่จะไปเดทด้วยกันแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของการไปเดทเลยเนี่ยก็คือการสร้าง first impression ให้เกิดขึ้นตั้งแต่เดทแรกให้ได้นะคะ ซึ่งการที่จะสร้าง first impression ให้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เราแค่จะต้องมองว่าผู้ชายที่เราไปเดทด้วยเนี่ยเราจะ please เขายังไงให้เหมือนกับเป็นลูกค้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความประทับใจของเขาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักเขาให้ดีพอและ observe ไปจนถึงว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยค่ะเราไปที่ไหน แล้วก็สถานที่เป็นยังไงเพื่อที่เราจะได้กลับมาเตรียมตัวของเราให้พร้อมเสมอสำหรับเดทแรก เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะไปเดทที่ไหนเนี่ยเราอาจจะไปเช็คดูก็ได้ว่าสถานที่นั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวยังไง เพื่อให้ดูดีและเหมาะสมสถานที่นะคะ และเราอาจจะไปส่องโซเชียลมีเดียของเขาก็ได้ เพื่อที่จะดูว่าผู้ชายที่เราไปเดทด้วยเนี่ยเขามีสไตล์แบบไหน เพื่อที่เราจะกลับมาเลือกเสื้อผ้า ไม่ให้ดูเยอะหรือเวอร์เกินไปสำหรับเขาหรือดูน้อยเกินไปสำหรับเขานะคะ และอีกเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับ first impression ก็คือในเรื่องของกลิ่น แล้วก็ความสะอาดความ hygiene ของเราเนี่ยจะทำให้เกิดความประทับใจกับคนที่เราไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ เช็คก่อนออกจากบ้านเสมอว่ากลิ่นเสื้อผ้ากลิ่นผมกลิ่นปากเราดูสะอาดมากพอไหม ซึ่งกลิ่นที่บอกว่าต้องเป็นกลิ่นหอมเนี่ยอาจจะไม่ใช่กลิ่นหอมฉุนนะคะ แต่ว่าต้องเป็นกลิ่นหอมที่คนอยู่ด้วยรู้สึกว่าหอมแบบสะอาดหอมอ่อนๆหอมละมุนลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอยู่หมัดค่ะ